วันนี้พาทุกคนมาเก็บทุเรียนครับ พาไปทำแกงส้มทุเรียนใส่ปูกุ้งครับ พูเต็มแบบฝ่ามือหนึ่งเลยอ่ะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ลูกไม่ใหญ่แต่พูเต็มนะ นี่นะพูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ6ลูกนะครับ หลังจากที่เราเก็บมาเสร็จแล้วเราก็นำไปปอกเอาแต่เนื้อครับ เปลือกบางมากๆเลยครับ นิดเดียวเอง หลังจากปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำไปหั่นล้างทำความสะอาดครับ น้ำเดือดใส่พริกแกง3ส่วนกะปิ1ส่วนครับพริกแกงกับกะปิตายแถของผมเองครับ น้ำแกงเดือดปรุงรสเกลือรสดีน้ำตาลน้ำมะขามเปียกครับ ปรุงรสได้ทีใส่ทุเรียนครับ ทุเรียนเริ่มสุกใส่ปูกับกุ้งครับ ทุกอย่างสุกใส่น้ำมะนาวครับ ทอดง่ายโดยไม่ต้องล้างออกครับ ตักเสิร์ฟครับ ชิมครับ ชิมทุเรียนก่อนเลยครับ ชิมครับ 1 ปีได้ทานหนึ่งครั้งครับ อีกคำครับ โอ้ อร่อยมากเลย คือร่อยมากเลยครับ คือหวานหอมนุ่มมากๆ เลยครับ ไปครับ ปูสดๆ ครับ ชิมครับ เมนูแกงปูกับทุเรียนคือที่สุดแล้วครับ ไปครับ แกงส้มทุเรียนต้องใช้ทุเรียนแก่จัดนะครับ พริกแกงกะปิปลาส้มเป็นของผมเอง วัตถุดิบปักษ์ใต้แท้ ร่อยมากครับ วัตถุดิบสด พริกแกงเข้มข้น สุดยอดมากครับ